มาดูความสำเร็จของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นผู้นำด้านดิจิทัลแพลตฟอร์มนะคะ ก็มีการพัฒนาการให้บริการอย่างต่อเนื่องนะคะล่าสุดเรียกว่าพัฒนาการให้บริการยกระดับไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ กับแนวคิดที่ว่า Moment Banking
น่าสนใจมาก เพราะเขาบอกว่าธนาคารไทยพาณิชย์จะไปอยู่ในทุกๆ moment ของชีวิตในทุกๆวันของลูกค้าเลยนะฮะ
ค่ะ คือตอนนี้ฉันใช้อยู่นะ แล้วมันสะดวกมากอย่างเช่น ยกตัวอย่างนะคะ เติมเงินบัตรทางด่วนนะคุณพัฒก็มันสามารถเติมผ่าน SCB Easy ได้เลย
ใช่
ไม่ต้องไปเสียเวลายื่นเงินตรงบัตรทางด่วนเลย
หรือเขาคิดฟีเจอร์อย่างเช่น
ค่ะ
โอนเงินให้กับหลายๆคนพร้อมกันในทีเดียว
ขอ statement ย้อนหลังอ่ะ ขอผ่านได้
1 ปีได้ด้วยนะฮะรวมถึงเขาบอกว่าตอนนี้จะมีการทำโฆษณา
เยี่ยมค่ะ ค่ะ
แนวตั้ง เพราะว่าตอนนี้มันเป็นจอมือถือไง
ใช่ น่าสนใจ
คิดใหม่ทั้งนั้นเลยนะ
น่าสนใจทุกอย่างเลยนะคะ ติดตามดูจากรายงานกันค่ะ
ครับ
จากพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้วงการโมบายแบงกิ้งต้องเร่งปรับตัวเพื่อรับมือให้ทันการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น รวมถึง SCB Easy ที่ได้พัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งก้าวล้ำไปอีกขั้น เพื่อสื่อสารให้ลูกค้าของธนาคารได้เข้าถึงบริการได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ด้วยการทำตลาดรูปแบบใหม่ ภายใต้แนวคิด Moment Banking ยก 20 ฟีเจอร์เด่น อาทิบริการเปิดปิดบัตรเครดิตได้ด้วยตัวเอง บริการขอ statement ย้อนหลัง 1 ปี บริการโอนเงินได้สูงสุด 10 รายการพร้อมกัน บริการจ่ายบิลค่าน้ำค่าไฟได้ทุกที่ทั่วโลก และบริการเติมเงินบัตรทางด่วนได้ทุกที่ทุกเวลาเป็นต้น ซึ่งสามารถรองรับทุกไลฟ์สไตล์ทางการเงินของทั้งกลุ่มผู้บริโภคทั่วไป และกลุ่มธุรกิจ SME ผ่านภาพยนตร์โฆษณาแนวตั้ง 20 เรื่อง เพื่อสร้างประสบการณ์ในทุก moment ของการทำธุรกรรมทางการเงินบน SCB Easy ซึ่งต่อจากนี้ทุกๆฟีเจอร์ใน SCB Easy จะเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของลูกค้าในช่วงเวลาที่ตรงกับความต้องการมากที่สุดรวมถึงรับเทรนด์ด้านสินเชื่อดิจิทัลที่มาแรงในปี 2562 ด้วยฟีเจอร์ใหม่ๆ ด้านสินเชื่อดิจิทัลที่ครอบคลุมความต้องการในทุกรูปแบบของลูกค้า และให้ลูกค้าสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ทุกที่ทุกเวลา
หลังจากนี้ วงการธนาคารแอปของธนาคารจะคล้ายๆกันหมดละดังนั้นถ้าเราจะไปต่ออีก step หนึ่งเนี่ยเราต้องเปลี่ยนวิธีคิดกลับหัวกลับหางว่าเราจะต้องเอา moment ของลูกค้ามาเป็นตัวตั้งแล้วก็สร้างฟีเจอร์หลักๆเด็ดๆขึ้นมาตอบสนองซึ่งในช่วงหลังจากยกเลิกค่าธรรมเนียมนี่เราพัฒนาฟีเจอร์ไปเยอะมากนะครับเราก็เลยหยิบฟีเจอร์หลายๆอย่างไฮไลท์มาทำหนังโฆษณาด้วยแล้วจะปล่อยบน Facebook กับ YouTube เท่านั้น
นับเป็นครั้งแรกของวงการธนาคารในประเทศไทยที่มีการผลิตภาพยนตร์โฆษณาในรูปแบบดังกล่าว และถือเป็นธนาคารแรกที่มีการยิงโฆษณาแนวตั้งในช่องทาง YouTube หลังจาก YouTube เปิดให้บริการรองรับโฆษณาแนวตั้งเมื่อไม่นานมานี้ เพื่อให้สอดรับกับพฤติกรรมของผู้บริโภคที่นิยมรับชมเนื้อหาทางโทรศัพท์ในแนวตั้งถึง 70% ของเวลาการรับชม
ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาไปอีกขั้นของวงการธนาคารของทาง SCB เลยนะครับ เราพักกันสักครู่ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามข่าวกีฬากับคุณวาทิตกันครับ
ค่ะ